ระดา คุณไม่เป็นไรใช่ปะ คุณ เป็นอะไรไหมครับ
นี่คุณ ผมขอโทษนะ ผมแค่ล้อเล่นเฉยๆอะ ผมลืมอะ ไม่ได้ตั้งใจ
คิดว่ามันตลกมากเหรอวะไอ้กัน
พี่ก็ผมขอโทษไง ผมแค่ล้อเล่นแล้วผมลืมอะผมไม่ได้ตั้งใจอะ
เรื่องก่อนที่แกทำฉันไม่ว่าอะไรนะเว้ยแต่อันนี้มันเกินไป
ช่างมันเถอะค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
เห็นไหมไม่ได้เป็นไรเลยพี่ ครับเป็นเนี่ย
ไป กลับบ้าน
แล้วไม่ชวนผมกลับไปด้วยอ่ะผมเป็นน้องพี่
ก็เดินมาเองดิวะ
เออ
ไอ้กันมันยังเด็กอ่ะ คงทำอะไรไม่ได้คิดหรอก ยังไง ฉันต้องขอโทษแทนมันด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นผู้จัดการมันนี่ ลำบากไหมเนาะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ฉันขอยังไม่เข้าออฟฟิศนะคะ
อืม
ค่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะ
ที่แท้คนที่ระดาชอบ คือกันสินะ ฉันหลงคิดเองฝ่ายเดียวมาตลอดเลย
เฮ้ยพี่แพทระดาเขามีน้องสาวป่ะ แนะนำให้ผมหน่อยดิ
จะไปไหนก็ไปไปหงุดหงิดอยู่
เป็นเมนปะเนี่ย นี่ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ดุจังอะ ซื้อผ้าอนามัยให้ป่ะ
ที่แท้คนที่ระดาชอบ คือกันสินะ ฉันหลงคิดเองฝ่ายเดียวมาตลอดเลย กัน ฉันถามอะไรหน่อยดิ ทำไม แฟนคลับเขาถึงชอบแกวะ
แปลกอะพี่ พี่ดูหน้าผมดิ ผมหล่อขนาดนี้ ผมดูแลเอาใจใส่แฟนคลับดีมั้งพี่เขาเลยชอบผมอะ
ดูแล
ยิ่งเป็นแฟนคลับที่เขาชอบผมมากๆนะผมมีเซอร์ไพรส์ให้เขาทุกเดือนนะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าใครคือคุณระดาเหรอครับพอดีมีคนส่งดอกไม้มาให้ครับ
ฝากไว้ที่ฉันก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้เอง
ได้ครับรบกวนหน่อยนะครับ
อุ้ยหยกดอกไม้สวยมากเลยอะใครซื้อให้เหรอจ๊ะ
โอ้ยยังจะถามอีกเหรอต้องเป็นแฟนอยู่แล้วสิ
เฮ้ยไม่ใช่ซะหน่อย
อุ้ยแต่ว่านะหยกอะจริงๆหยกก็สวยมากเลยฉันว่าผู้ชายต้องซื้อมาง้อแน่เลยอะ
นอกจากจะสวยแล้วเนี่ย ยังรสนิยมดีอีกด้วยนะแถมเสื้อตัวเนี้ยยังน่ารักอีกด้วยอ่ะ
ตาถึงนะเนี่ยเสื้อตัวนี้เป็น limited นะมีแค่ตัวเดียวในช็อป
โห
เฮ้ยทำไม เสื้อลดาถึงเหมือนเสื้อหยกเลยอะ
อ๋อก็คงจะเป็นของก๊อปของลอกเลียนแบบนั่นแหละ น่าแปลกเนาะ กล้าใส่ไม่ได้ยังไง
อี ฉันว่านะลัดดาเนี่ยต้องอยากทำตัวเหมือนหยกแน่เลยอะ
น่าเกลียดจริงๆเลยอะ ไอ้พวกชอบเลียนแบบคนอื่น
ไอ้กัน แกบอกให้พี่ซื้อดอกไม้ให้เขาพี่ก็ซื้อให้แล้วทำไมเขายังไม่สนใจพี่เลยวะ
นี่แล้วพี่แน่ใจได้ไงว่าไอ้ดอกไม้ที่พี่ซื้อเนี่ยเขาจะชอบอ่ะ
ให้ฉันเอาแกให้ระดาไหมล่ะ
ฮะ ให้ใครนะ
เปล่าไม่มีอะไร
นี่พี่จะจีบผู้หญิงทั้งทีเนี่ยพี่ก็ต้องหาของที่มันมีค่าไปให้เขาดิ นึกดิมีอะไรบ้าง
มีค่า
เออ
แกจำ สร้อยที่พี่เคยประมูลไว้ได้ปะ
สร้อย จำไม่ได้เหรอพี่
เก็บไว้ไหนวะ จำได้แล้ว
เฮ้ย พี่ชายมีความรัก หวังแต่งแล้วเนี่ยดูทรงฮะ
ใครส่งมาเนี่ย
นี่ระดา เมื่อวานแต่งตัวเหมือนฉันวันนี้ยังจะใส่สร้อยเหมือนกันอีกเหรอ
ฉันต่างหากที่ต้องถามเธอ
นี่ระดาทำไมเธอถึงชอบเลียนแบบหยกเขาจังเลยอะฮะอีกอย่างเนี่ยของชิ้นเนี้ยแฟนหยกเขาเป็นคนซื้อให้อะ
เอาคืนมาเลย
นี่ยังมีหน้ากล้ามาขโมยของหยกนะ
ฉันขโมยเหรอ ฉันแกล้งโดนโจรไม่ได้โจรจริงสักหน่อย
แล้วที่เอาของคนอื่นไปถือไว้ในมือเมื่อกี้ไม่เรียกขโมยแล้วจะเรียกว่าอะไรยะ
ฉันขี้เกียจจะพูดกับพวกคุณละ
นี่นาดา เธอจะแต่งตัวเหมือนฉันยังไงฉันไม่เคยว่าเธอเลยนะแต่นี่มาขโมยของของคนอื่นเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงหูท่านประธานก็ไปลาออกซะ
นี่แค่ฉันพูดสองประโยคเนี่ยเรียกฉันไปลาออกเลยเหรอ
ฉันหาทางลงดีๆให้เธอแล้วนะ แต่ถ้าเธอยังไม่ยอม อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน
คุณจะไม่เกรงใจยังไงเหรอครับคุณหยก
ท่านประธาน
ท่านประธานคะคืออย่างนี้ค่ะช่วงนี้ระดาเขาชอบทำตัวเลียนแบบหยกมากเลยแล้วล่าสุดนะคะเนี่ยเอาของที่แฟนหยกส่งมาให้เนี่ยไปเป็นของตัวเองค่ะท่านประธาน
ผมไม่ได้จะส่งของชิ้นนี้ให้หยกซะหน่อย
ฮะ ของนี้เป็นของท่านประธานเหรอคะ
เมื่อ2 ปีก่อน ผมประมูลสร้อยคอโบราณชิ้นนี้มา30 ล้านบาท
30
ผมให้คุณนะ
ให้ฉันเหรอคะ
ท่านประธานให้
นี่คุณหยก คุณคิดจริงๆว่าคุณคู่ควรกับสร้อยเส้นนี้
แสดงว่า คนที่โกหกมาตลอดก็คือหยกเหรอ
นี่ที่แท้คนที่ลอกเลียนแบบคนอื่นเนี่ยก็คือแกนี่เอง
คุณ ขี้โกหกจนเป็นนิสัยจริงๆนะ แถมยังใส่ร้ายเพื่อนร่วมงานอีก ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ไป
ทั้งหมดเนตคุณให้ฉันเหรอ
ฉันก็คิดว่า เธอได้รับของตั้งนานแล้วอะ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้เนี่ย
ก็ เธอก็รู้แล้วนี่ งั้น เป็นแฟนกันจริงๆได้ยังไง
แฟนทดลองงาน3 เดือน
แล้ว เธอไม่ชอบไปกันแล้วเหรอ
ฉันชอบเขาเพราะว่าเขาช่วยฉันที่ริมน้ำต่างหาก
ฉันต่างหากที่ช่วยเธออะ คุณ เป็นอะไรไหมครับ
คุณช่วยฉันเหรอ
ฉันจำเธอได้ตั้งแต่วันแรกที่เจอเลยนะ แต่เธอ จำฉันไม่ได้เหรอ
คือ เดี๋ยวสิ โอ๊ย